ครูขอ ข้ามไป โจทย์ที่เปลี่ยนห้างหุ้นส่วนเป็นบริษัทเลย นะคะ โจทย์ที่บอกว่าเปลี่ยนห้างหุ้นส่วนเป็นบริษัท โจทย์ข้อนี้นะคะ มันก็จะมีคือปัญหาของมันเนี่ยนะคะปัญหาก็คือ เรื่องของการใช้สมุดบัญชีว่าเราจะใช้สมุดบัญชี ชุดใด หนูจำไว้ว่าชุดใดก็ได้ถ้าโจทย์เขาสั่งมาแต่เราต้องทำให้มันเป็น ไม่มีวิธีใด จะง่ายกว่าวิธีใด ไม่มี นะคะจะไม่มีวิธีใดง่ายกว่าวิธีใดเดี๋ยวขออนุญาตลบตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ จะได้เปรียบเทียบให้หนูดู ไม่มีนะคะครูจะไม่บอกว่าวิธีใดจะง่ายกว่าวิธีใดครูว่ามันเหมือนกัน นะคะ ปัญหาของมันก็คือเรียกว่า วิธีการที่จะต้องตีความ เขาบอกว่าผู้เป็นหุ้นส่วนทั้ง3คนตกลงที่จะจัดตั้งเป็นบริษัทสหมิตรพาณิชย์จำกัด เพื่อที่จะระดมทุนในการจดทะเบียนครูแก้ตัวเลขเป็น5ล้านแล้วนะคะ เป็นหุ้นสามัญเท่ากับ 50,000 บาท ไอ้โทษ 50,000 หุ้น มูลค่าหุ้นละ100 บาทโดยตกลงให้ตีราคาสินทรัพย์ของห้างหุ้นส่วนก่อนจะ โอนเป็นบริษัทดังนี้ อ้าว คราวนี้หนูดูคำสั่งโจทย์ดีๆโจทย์เขาบอก1รายการปรับปรุง และรายการที่เปลี่ยนห้างหุ้นส่วนเป็นบริษัทเมื่อวันที่1มกราคม 25x5 ถ้าใช้สมุดบัญชีชุดใหม่2รายการบันทึกรายการถ้าใช้สมุดบัญชีเล่มใหม่ของบริษัท หนูสังเกตไหมว่าทำไมอันที่2เขาไม่สั่งให้ปรับปรุงล่ะ ให้สังเกตนะทำไมอันที่2เขาไม่สั่งให้ปรับปรุงทำไมอันที่1ข้อที่1เขาถึงสั่งให้ปรับปรุงเพราะว่าใช้สมุดบัญชีเล่มเก่ามันต้องปรับปรุงไงคะ ถ้าใช้ชุดเก่านะคะ ถ้าใช้ชุดเก่ามันต้องปรับปรุง ชุดเก่านะคะครูขอย้ำนะชุดเก่าต้องปรับปรุงชุดใหม่มันไม่ต้องปรับปรุงชุดใหม่มันต้องเอาของใหม่เลย นะคะ บางคนบอกว่าชุดใหม่ง่ายกว่าแต่ชุดใหม่ง่ายกว่าก็จริงแต่ถ้าหนูหาตัวเลขไม่ได้มันก็ยากเหมือนกันแหละมันไม่มีอันไหนหรอกนะคะแต่นี้เอาชุดเก่าก่อน เพราะนั้นข้อนี้วิธีการเริ่มนะคะ ถ้ามันเป็นชุดเก่า นะคะตรงนี้เขาไม่ได้บอกวันที่อะไรมาเลยเขาบอกทีเดียวให้ทำงบแสดงฐานะการเงินในวันที่1มกราคม 25x1 นั่นก็หมายความว่า ชุดเก่าควรจะปรับปรุงก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นห้างถูกไหมคะ นะคะก็ในวันนี้เลย 25x5 มกราคมวันที่1ปรับปรุงอย่างไร สินค้าคงเหลือ มีมูลค่ายุติธรรม 98,800 เราก็ต้องเทียบดูนะคะกับในงบแสดงฐานะการเงินถ้ามันเพิ่มขึ้น ก็เพิ่มสินค้าถ้ามันลดลงก็ลดสินค้าอันนี้ปรากฏว่ามันเพิ่มขึ้น หนูก็สามารถเดบิต สินค้าคงเหลือได้ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ นะคะก็คือ 98000 นะคะจาก 93600 หนูก็หาผลต่างได้ ผลต่างตัวนี้นะคะก็จะเท่ากับ 5,200 ต่อไปลูกหนี้การค้าให้ตีราคาลูกหนี้เป็นศูนย์ 2,433 อ้าว ทีละวรรคนะเอาวรรคนี้ก่อน ตีราคาลูกหนี้เป็นศูนย์แสดงว่าต้องทำไมคะ ต้องทำไม ต้อง เครดิตลูกหนี้ เวลาหนูทำพวกนี้นะหนูไม่ต้องกังวลใจหนูเว้นไว้อะ สักช่วงหนึ่งไว้ก่อนนะคะไม่ต้องไปกังวลใจ นะคะเพราะว่า มันใช้ไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะคะอย่าไปกังวลใจมันให้มันประมาณเอาไว้จะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งนับรายการเพราะว่าหนูบางทีหนูประมาณไม่ได้ นะคะ เราต้องเครดิตลูกหนี้การค้าออกนะเขาสั่งบอกว่าให้ตัดเป็นศูนย์แล้วก็ตัด แล้วก็ตั้งค่าเผื่อเป็น 2% ของยอดลูกหนี้ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์มันต้องอยู่รอดทางด้านเครดิตแน่นอนหนูต้องเครดิตค่าเผื่อ หนี้ สงสัยจะศูนย์ นะคะหนูต้องเครดิตค่าเผื่อหนี้ สงสัยจะศูนย์ อันนี้แน่นอนนะ 2% ของยอดลูกหนี้ลูกหนี้อะไรคะลูกหนี้ที่ต้องตัดตัวนี้ออกไปแล้ว ตัดออกไปแล้ว นะคะให้สังเกตนะคะ1 6 7 4 3 3ตัดออกไป2 4 3 3นะคะตัดออกไปเพราะนั้นเหลือ1 6 5 0 0 0คิด 2% ออกมา 2% ก็คือ 3,300 นะคะ 2% ของ 16500 เนี่ย คือตลอดเวลาเลยพอเราลงหนึ่งในการปั๊บ ลงไว้หนึ่งรายการอีกรายการหนึ่งมันต้องเชื่อมต่อทันที อย่าไปบอกว่าฉันก็ยังจะทะลึ่งเอาของเก่าอยู่ไม่นะคะอันนี้ก็บอกไว้ก่อนว่าไม่ค่ะ คราวนี้ที่ดินมีมูลค่ายุติธรรม 60,000 ที่ดินมีอยู่ 21,000 เพราะนั้นแสดงว่าที่ดินเราต้องเพิ่มขึ้น นะคะที่ดินเพิ่มขึ้นก็คือเราจะตีให้มันเป็น 60,000 ใช่ไหมมันมีอยู่ 21,000 แสดงว่าเราต้องเพิ่มขึ้นเท่ากับ 39,000 เนี่ย เอาละคราวนี้ต่อมามาถึงอาคาร อาคารเขาบอกตีราคาใหม่เป็น 150,000 มีอายุการใช้งาน15ปีมีอายุการใช้งานอีก15ปี คำถามที่พวกเราสงสัยก็คือว่า อายุการใช้งานอีก15ปีเราจะทำยังไง ให้หนูเข้าใจนะคะว่าหลังจากบริษัทเขารับโอนไปแล้วเขากะว่าอาคารหลังนี้เนี่ยเขาจะใช้อีก15ปีณวันที่เราปรับปรุงณวันที่เราปรับปรุงแสดงว่าเรายังไม่ได้ใช้อาคารตรงนั้นของบริษัทเขายังไม่ได้ใช้ถูกไหมคะ ถูกไหมคะเขายังไม่ได้ใช้เพราะนั้นคิดตรงนี้ดีๆนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเครื่องใช้สำนักงานมีมูลค่ายุติธรรมเท่ากับ 30,000 บาท อายุการใช้งานเหลืออีก3ปี อันนี้ แบบเดียวกัน แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดตรงย่อหน้าที่บอกว่า สำหรับอาคารและเครื่องใช้สำนักงานบริษัทจะรับโอนในมูลค่ายุติธรรมและเริ่มต้นอายุการใช้งานใหม่ คำว่าเขาต้องการเริ่มต้นใหม่ อะไรที่มันรุงรังของเก่ามันต้องถูกตัดออกไปหมดถูกไหมคะ นะอ้าวเพราะนั้นหนูทำยังไง อาคาร ตีราคาใหม่ 150,000 หนูดูที่บัญชีอาคาร อ่ะแสดงว่าอาคารเราจะได้เพิ่มขึ้น เราต้องการเป็น 150,000 ใช่ไหม มันมีอยู่103500นะคะก็แสดงว่าเราจะเพิ่มขึ้นเท่ากับ 46,500 บาท ในขณะเดียวกันเขาต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่เขาไม่ต้องการเอาของเก่าลุงลังเอาไว้ ค่าเสื่อมราคาสะสมอาคารที่มีอยู่ 37,500 เก็บเอาไว้ไหมคะไม่เก็บ ต้องโอนปิดไปก็คือ เดบิตค่าเสื่อมราคา สะสม อาคาร ย้ำนะคะ เขาต้องการเริ่มต้นใหม่แสดงว่าเขาไม่เอาของเก่าเลยเพราะนั้นของเก่าเลยหนูก็ไม่ต้องเอามาให้มันคาราคาซัง เช่นเดียวกันกับเครื่องใช้สำนักงาน เครื่องใช้สำนักงานเขาตีราคาเป็น 30,000 เครื่องใช้สำนักงานมันมีอยู่ 81,975 เขาต้องการแค่ 30,000 แสดงว่าต้องลดลง ก็ต้องเครดิตเป็น เครื่องใช้สำนักงาน เท่ากับ 81,975 ก็หักออก 30,000 แสดงว่าลดลงเท่ากับ 31,975 50,000 โทษนะคะ 51,000 เท่ากับ 48,975 นะ เช่นเดียวกัน เขาบอกว่าเขาจะรับโอนในมูลค่ายุติธรรมแล้วก็เริ่มต้นอายุการใช้งานใหม่ เราก็ต้องโอนปิดบัญชี ค่าเสื่อม ราคา สะสม เครื่องใช้สำนักงาน 48,330 ยืนยันว่า ข้อนี้ไม่มีใครถูก แล้วก็เลย ถึงต้องกลางคืนถึงต้องมีการคุยโทรศัพท์ถึงต้องคุยกันเข้าไลน์กลุ่มกันหนึ่งรอบ วันนี้ก็ปรากฏว่าหลายคนเข้ามาเสร็จแล้ว ก็ ฟังแล้วไม่รู้เรื่องมั้ง ครูก็เลยต้องมาอธิบายให้ฟังใหม่ เอานะ หนูก็วิธีการนะคะเราก็ทำงี้บวกทางด้านเดบิตออกมาได้เท่าไหร่ บวกทางด้านเครดิตออกมาได้เท่าไหร่แล้วก็หักกลบลบกัน นะคะหักกลบลบกัน เอานะ ได้เท่าไหร่ ซึ่งครูก็จะบอกตัวเลขให้ละค่ะ นะจะใช้ปากกาสีแจ่มๆให้ นะก็จะเป็นของ เราก็จะเครดิตทุนจรัญ มันจะเครดิตนะคะ แล้วก็ทุนเจริญ ยอดนะคะ118822แบ่ง3ต่อ2ต่อ1อันนี้2ส่วน6และ อันนี้1ส่วน6อันนี้มันจะเป็นจุดทศนิยมเนาะก็ปัดจุดให้ละกัน5 9 4 1 1กับ3 9 6 0 7และ1 9 8 0 4อ้าว นี่คือ ปรับปรุงเสร็จพอปรับปรุงเสร็จปุ๊บนะคะทำไงต่อคะ โอ้ยหลายคนดีใจก็จะรีบออกใบหุ้นเลย อย่าลืมต้องทำอะไรก่อนคะคุณยังไม่ทันจดทะเบียนเป็นบริษัทเลยคุณจะเอาหุ้นมาจากไหน คุณก็ต้องแมมโมนะคะก็เป็นจด ทะเบียน จัดตั้ง บริษัท นะคะจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทเป็นอะไร เป็นหุ้นสามัญ เป็นหุ้นสามัญ 50,000 หุ้น นะคะมูลค่าหุ้นละ มูลค่าหุ้น ละ100 บาทเอาแค่นี้โอเคจบ ไฮไลท์มันอยู่ที่อะไร ไฮไลท์อยู่ที่โจทย์มันบอกว่า ไฮไลท์นะคะบอกว่างี้ ผู้เป็นหุ้นส่วนตกลงรับคืนทุนเป็นหุ้นสามัญจรัญจะได้ 4,000 หุ้นจรูน 3,500 หุ้นและเจริญ 3,000 หุ้น ในราคาตามมูลค่า นะเอานะ พร้อมทั้งนำเงินสดมาชำระค่าหุ้นในส่วนที่ขาดอยู่ รายการนี้บางคนกลุ้มใจมาก เราจะหาเงินสดยังไง จริงๆ กลุ้มใจให้น้อยหน่อยก็ได้มันมีเทคนิควิธีการ หนูเดบิตเงินสด นะคะอันนี้หนูจำไว้เลยว่าการที่เราเปลี่ยนห้างหุ้นส่วนเป็นบริษัทแสดงว่าทุนของหุ้นส่วนเนี่ยจะถูกโอนปิดไป เราก็จะเดบิตทุนของจรัญ ทุนของจรูน แล้วก็ทุนของเจริญ แล้วเสร็จแล้วเขาจะต้องออกหุ้นสามัญใช่ไหม หุ้นสามัญออกทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะ ก็มี 4,000 บวก 3,500 บวก 3,000 มันรวมเบ็ดเสร็จคือ 10,000 กับ 500 หุ้นในราคาตามมูลค่าแสดงว่าหุ้นละ100 บาท แสดงว่าเขาต้องออกใบหุ้นเท่ากับจำนวน 1,050,000 1,050,000 อ้าว ปัญหาคือ <coughs> ตัวสำคัญอีก คือจุดอ่อนของพวกเรามักจะอยู่ตรงจุดนี้นะคะอันนี้บอกก่อนล่วงหน้าจริงๆจริงๆก็คืออย่างนี้ ทุนของจรัญนะคะ เอาทุน นะคะทุนของเขา รายการตรงนี้เราเครดิตทุนใช่ไหมทุนก็ต้องเพิ่มขึ้น5 9 4 1 1 ตัวนี้คือทุนในงบแสดงฐานะการเงิน 114057 บวกตัวนี้เอามา3 9 6 0 7 ส่วนของเจริญ 59,000 กับ 70 ก็บวกด้วยตัวนี้ 19,804 <coughs> พอหนูบวกออกมานะ หนูบวกออกมาอ่ะ ครูจะบวกตัวเลขออกมาให้หนูดูเลย มันจะได้เป็น 2 5 8 6 4 4 กับเป็น 1 5 3 6 6 4 และ 7 8 8 7 4 คราวนี้ถามว่าแล้วเงินสดคือเท่าไหร่หนูไม่ต้องไปหาทีละคน หนูเอาจับยอด3คนนี้บวกกัน บวกกัน พอบวกกันเสร็จปุ๊บหักด้วย หุ้นสามัญตัวนี้ออกมา พอหักออกมาเสร็จปั๊บนะคะเราจะได้ยอดเงินสดเลยทันทีตัวหนึ่ง นะ หนูต้องไปทดลองหาตัวเลขเองด้วยนะคะ5 5 8 8 1 8เอาละ เสร็จแล้วอีกหนึ่งรายการอีกหนึ่งรายการอีกหนึ่งรายการที่ จะยังไม่ลงให้ดูหรอกเพราะว่าโจทย์เขาบอกมาแค่นี้เองคิดว่าทำได้ก็คือในวันเดียวกันนี้ได้นำหุ้นสามัญ จำหน่ายหุ้นสามัญให้กับบุคคลภายนอก 4,500 หุ้นในราคาหุ้นละ105 บาท ส่วนที่เกินมามูลค่าหุ้นละ100ขายได้105ส่วนที่เกินมาก็เป็นส่วนเกินมูลค่าหุ้นนะคะ เรียนบัญชีชั้นกลาง2มาแล้วอย่าลืมต้องใช้ นะ พอหลังจากขายหุ้นปั๊บ ก็แสดงว่าอันนี้ สมุดบัญชีชุดเก่าหลังจากจดทะเบียนแล้วก็มีสภาพเป็น บริษัททันที นะคะเป็นบริษัททันที คราวนี้สมมุติ ถ้าเขาเลือกใช้สมุดบัญชีชุดใหม่ ถ้าเลือกใช้สมุดบัญชีชุดใหม่ กรณีการเลือกใช้ชุดใหม่ เลือกใช้ชุดใหม่นะคะ เราก็ไม่ต้องไปสนใจชุดเก่าเลยเราก็เพียงแต่หาบอกว่า ชุดใหม่ เขาจะเริ่มต้นยังไงแน่นอนเขาชุดใหม่เขาก็ต้องเริ่มต้นด้วยความเป็นบริษัท ดังนั้นมันต้องเริ่มต้น ด้วย รายการแรกสุดเลยก็คือจัดตั้งบริษัท แมมโม ว่าไป นะคะต้องเริ่มต้นด้วยแมมโม เสร็จแล้ว เขาจะ รับโอนสินทรัพย์ จากห้างหุ้นส่วนเขาจะรับเงินสดมาเท่าไหร่ สำคัญนะคะตัวนี้เขาจะรับเงินสดมาเท่าไหร่ อันนี้ครูจะค้างไว้ให้ก่อน ลูกหนี้การค้า ลูกหนี้การค้าต้องเอาชนิดที่ตัดลูกหนี้เป็นศูนย์ออกไปแล้วพูดถึงได้บอกไงคะว่า ถ้าเราเข้าใจมันก็ไม่ยากถ้าเราไม่เข้าใจมันก็ยากอยู่ เราต้องเอายอดลูกหนี้ที่ตัดหนี้ศูนย์ออกไป 2,333 แล้ว นะคะ สินค้าคงเหลือ สินค้าคงเหลือต้องเอาในมูลค่ายุติธรรม 8,800 ที่ดิน ต้องเอามูลค่าที่ตีราคาใหม่คือ 60,000 อาคาร เช่นเดียวกันเขารับโอนในมูลค่ายุติธรรมคือ 150,000 เครื่องใช้สำนักงาน เครื่องใช้สำนักงาน ในราคา 30,000 มีหลายคนนะคะก็เอาค่าเสื่อมราคาสะสมตามมาด้วยหนูต้องอ่านโจทย์และทำความเข้าใจเพราะโจทย์เขากำหนดแล้วว่า เขาต้องการที่จะ เริ่มต้นใหม่เพราะฉะนั้นจะไม่มีค่าเสื่อมราคาสะสมตามมายกเว้นอะไร ยกเว้นเรื่องของค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ ค่าเผื่อหนี้สงสัย จะศูนย์ เท่ากับ 2% ของยอดลูกหนี้ เท่ากับ 2% ของยอดลูกหนี้นะคะก็คือ 3,300 เขาโอนมาทั้งหมดเพราะฉะนั้นโอนหนี้สินมาด้วย มีเจ้าหนี้การค้า เท่ากับ 72,360 โอนตั๋วเงินจ่ายมาด้วย ตั๋วเงินจ่ายเท่ากับ 60,000 บาท เสร็จแล้วก็เครดิตหุ้นสามัญ คำถามคือเขาออกหุ้นสามัญเท่าไหร่ เขาออกหุ้นสามัญให้กับ3คนไป ก็คือ 4,000 3,500 3,000 ก็คือเท่ากับ 10,000 กับ 500 ก็หุ้นละ 100นะตัวนี้ก็ยอดนี้ ถ้าตัวเลขเหล่านี้หนูถูก หนูก็จะหายอดเงินสดได้ แต่ถ้าหากว่า นะคะแต่ถ้าหากว่าหนู หาไม่มั่นใจตรงนี้ หนูก็ต้องเอาเงินสดที่มาจากในงบแสดงฐานะการเงิน หนูต้องเอาจากยอดเงินสดที่อยู่ในงบแสดงฐานะการเงินเพราะว่าเขาจะโอนมาคือยอดนี้ แล้วหนูจะต้องย้อนจินตนาการไปว่าตอนที่ เขาปรับปรุงทุนเสร็จแล้ว แล้วผู้เป็นหุ้นส่วน ทั้ง3คนจะต้องจ่ายเงินสดให้กับห้างตัวนี้น่ะเท่าไหร่ หนูจะต้องย้อนตัวนี้ให้ได้ก็คือหนูต้องจินตนาการออกมาได้ว่าการปรับปรุงทุนตัวนี้แล้ว ปรับปรุงทุนตัวนี้แล้วมีผลต่อบัญชีทุนของหุ้นส่วนเป็นอย่างไร แล้วจึงจะเกิดเงินสดตัวนี้เข้ามา แล้วเงินสดตัวนี้จึงจะเป็นตัวที่มาบวก นะคะ ดังนั้น รายการนี้ ถ้าหนูมั่นใจ ว่าหนูจะบันทึกสินทรัพย์ทุกอย่างและหนี้สินถูกต้อง เงินสดมันจะถูก แต่ ถ้ามันไม่ชัวร์หนูก็ต้องมีวิธีการหาของหนู นะเพราะฉะนั้นตัวนี้บังเอิญโจทย์เขาสั่งทำสองอย่างแต่ครูก็ไม่ได้รับประกันว่าข้อสอบมันจะต้องทำทั้งชุดเก่าชุดใหม่ไหมเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นชุดเก่าหรือชุดใหม่ถ้าโจทย์สั่งมาต้องทำได้และในขณะเดียวกัน นะ ครูขอเพิ่มเติมอันนี้มันมีอีกหนึ่งรายการ นะคะก็ปรากฏว่าอันนี้มันพื้นที่มันหมดครูขอลงตรงนี้ที่เขาเอาหุ้นออกขาย เอาหุ้นออกขายอีก 4,500 หุ้น หุ้นละ105 บาท นะ แล้วก็ อันนี้ <laughs> ยังไม่พูดถึงว่า มีค่าใช้จ่ายนะว่าจะให้มีอยู่เหมือนกันแต่ค่าใช้จ่ายในการ ออกหุ้นเลยบอก สงสัยจะแยกกันก็เลย ปล่อยไปก่อน ไปเจอใน ชั้นสูง2ก็แล้วกันเนาะ นะอ้าวทำไมต้องทำตรงนี้ให้ดูนะคะ ไม่ว่า จะใช้สมุดชุดเก่าหรือไม่ว่าจะใช้สมุดบัญชีชุดใหม่ มันจะสามารถทำงบแสดงฐานะการเงินออกมา เวลาทำงบแสดงฐานะการเงินครูขอร้องนะคะย้ำ ให้ทำแบบรูปรายงาน นะคะทำแบบรูปรายงานนะคะทำออกมาเป็นแบบรูปรายงานทั้งหมดเลย นะ ก็คือ ทุกอย่างนะคะ ให้ทำแบบเป็นรูปรายงานออกมา อันนี้จำไว้นะคะ ไม่ว่าหนูจะทำชุดเก่าหรือจะทำชุดใหม่หนูต้องสามารถทำงบแสดงฐานะการเงินมันจะเหมือนกัน งบแสดงฐานะการเงิน นะคะงบแสดงฐานะการเงิน มันจะออกมาได้เหมือนกัน โอเคนะคะมันจะเท่ากันค่ะไม่ว่าหนูจะทำแบบชุดเก่าหรือแบบชุดใหม่ มันจะออกมามันจะเท่ากัน นะคะอ้าวสำหรับแบบฝึกหัดครูก็จะเฉลยให้เท่านี้ นะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะขึ้น หุ้นส่วนลาออกและถึงแก่กรรม